แบงค็อก ออโต ซาลอน สองพันยี่สิบสาม งานรถแต่งระดับโลกสู่เมืองไทย Mid Year Sale Fest ซื้อรถใหม่ช็อปของแต่งรถ เริ่ม ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ แบงค็อก ออโต ซาลอน สองพันยี่สิบสาม แลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของคนรักรถแต่ง ใกล้ชิด Import สุดยอดรถแต่งระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่นสู่ประเทศไทย และ Mid Year Sale Fest ซื้อรถใหม่ช็อปของแต่ง Modify รถได้ในที่เดียว พบโปรแรงลดสนั่นกลางปี เริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคาร Challenger Hall สาม Impact เมืองทองธานี เตรียมกลับมาเร่งความมันสุดคุ้มให้กระหึ่มเมืองไทยอีกครั้ง กับงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสาม พร้อมขับเคลื่อนสู่งานโชว์รถแต่งและขายรถใหม่ใหญ่สุดในภูมิภาคอาเซียน ไฮไลท์โปรแรงลดสนั่นกลางปี จากบริษัทรถยนต์ รถจักรยานยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งชั้นนำทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ พบกิจกรรมมหกรรมความบันเทิงครั้งเดียวในรอบปีที่สุดแห่งการรวมตัว car club หลายค่ายกว่า หนึ่งพัน คัน ลุ้นรอบตัดสิน A-Class Girl Thailand และร้อนแรงไปกับ Sexy Car Wash ตลอด ห้า วันเต็มค่ะ ล่าสุดจัดงานแถลงข่าวความพร้อมการจัดงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสาม นำโดยนายวิลักษ์โหลทอง ประธานจัดงานและประธานกรรมการบริหารบริษัท คอโนแอนเนตจำกัด มิสเตอร์มาซาฮารุ ซาคาอิ Company Director สั่งเอกคอร์ปอเรชั่น ตัวแทนผู้จัดงานโตเกียวออโต้ซาลอน นายรณฤทธิ์ ซื่อวาจา รองประธานจัดงานและกรรมการผู้จัดการบริษัท คอโนแอนเนตจำกัด รวมด้วยคณะผู้บริหารจากบริษัทรถยนต์ รถจักรยานยนต์ อุปกรณ์ตกแต่ง แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน เข้าร่วมงานณห้องฟินิกซ์ หนึ่งและสอง Impact เมืองทองธานีค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ เราถือว่างาน Bangkok Auto Salon เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของของกลุ่มคนรักรถนะครับ ทั้งที่ชื่นชอบรถใหม่รถแต่งและอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการรวมตัวของ car club ด้วยนะครับ ซึ่งเราอยากให้เกิดเป็นเทศกาลของ Mid Year Fest นะครับของคนรักรถขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ได้รับการตอบรับจากค่ายรถชั้นนำนะครับ ค่ายตกแต่งนะครับสำนักแต่งชั้นนำของเมืองไทยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆมาอยู่รวมในงานด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีpavilion จากหลาย ๆ ประเทศเข้าสู่งานนะครับ ทั้งญี่ปุ่นจีน แล้วก็ไต้หวันนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจะเป็นศูนย์รวมของของให้คนรักรถเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ อย่างที่ทุกคนทราบดีเราจะมีไฮไลท์ในการคัดเลือกรถที่ได้ award จากโตเกียวออโต้ซาลอนที่เพิ่งจัดไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ในเดือนมกรานะครับมาอยู่ในงานด้วย ซึ่งปีนี้มี หก คันที่อยู่ในงานนะครับซึ่งคุณซากิสั่งจากซังเอคอร์ปอเรชั่นเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วในการแถลงข่าวเมื่อกี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้มาชมกับตาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ ครับ
ปีนี้มีการนำ A-Class Girl กลับมา
A-Class Girl ก็เหมือนกับเป็น image ของงานแสดงงานแสดงของเรานะครับซึ่งเราอยากให้มีแต่ทุกปีแต่ที่ผ่านมาอาจจะมีช่วงติดโควิดบ้างการ recruit หรือการคัดตัวอาจจะติดอุปสรรคนะครับเราจะมีการกลับมาแล้วก็เชื่อว่า A-Class Girl ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของส่วนหนึ่งของออโต้ซาลอนด้วยไม่ต่างกับที่เป็นการรวมตัวของ car club พันกว่าคันนะครับหลายพันคันแล้วก็รวมไปถึงการที่ Sexy Car Wash ที่จะโชว์อยู่บน stage show ด้วยนะครับแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ของคนที่ชื่นชอบรถในรูปแบบต่างๆกันในหลายหลาย section อย่างเช่น outdoor นะครับ outdoor lifestyle ก็จะเป็นศูนย์รวมของอุปกรณ์ ที่ทำให้เรามีชีวิต adventure ได้ดีขึ้นนะครับได้สนุกขึ้นนะครับก็อยู่ในงานด้วยเช่นกันแล้วก็สำหรับที่ชื่นชอบ e-sport นะครับก็จะมีโซนที่เอามอเตอร์สปอร์ตมาเป็น e-sport ที่อยู่ในงานด้วยนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์อื่นนะครับเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่คนรักรถจะต้อง ค้นหากันครับ
แล้วอยากให้ย้อนกลับไปถึงหกคันพิเศษให้คุณ บริหารฝั่งญี่ปุ่นพูดถึงความพิเศษที่เลือกมาเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ละคัน
โอเคเดี๋ยวให้คุณซากิพูดถึง ครับ
ความพิเศษของแต่ละคันแต่ละคันอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
あ、日本から持ってきたろくだいの、あの車の、あのそれぞれ特別なところを知りたいそうです。
全部一台ずつ。
เออบอกว่าเอาเอาทีละคันเลยใช่ไหม
ทีละคันหรือทีละคันหรือภาพรวมทีละคัน
เอาทีละคันคร่าวๆ
โอเคเอ่อจะ short brief
เอ่อได้ได้ได้
สั้นๆสั้นๆหรือทีละคัน
はい、あの、今年のオートサロンで、えー東京オートサロンで人気があった車をそれぞれ選んできました。
เอ่อรถทั้งหกคันเนี่ยนะคะก็เริ่มมาจากเอ่อรถที่มีความนิยมในงานออโต้ซาลอน ของญี่ปุ่นปีนี้ มาให้ได้ชมกันค่ะ
で、えーバンコクの、えーオートサロンの事務局の人たちが、な、なおかつその選んだ、これが見たいっていう車を持ってきました。
แล้วก็เอ่อทางบางกอกเอ่อออโต้ซาลอนนะคะก็ได้คัดเลือกร่วมกันเอ่อได้รถหกคันนี้มาค่ะ
どれも、あのー日本のカスタムカーの中では有名な車なので、えーぜひ会場で見てください。
บอกว่าแต่ละคันที่เอามาเนี่ยเป็นรถเอ่อรถแต่งที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นมากก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยค่ะเข้ามาชมตัวรถด้วยในงานเอ่อบางกอกออโต้ซาลอนค่ะ
で、どれも本当は走れる車なので、走らせてみたいんですけれども、こあの、オートサロンではまず見てください。
เอ่อรถทั้งหกคันนี้ค่ะเป็นรถที่สามารถเอ่อลงแข่งได้จริง เอ่อแต่ว่าครั้งนี้เอ่อไม่ได้มีการเอ่อ แล่นรถให้ดูแต่ก็อยากให้มาชมตัวรถ แบบว่าอยากเอ่อใกล้ๆนะคะ
งานในปีนี้หน่อยครับ
ก็ผมก็เชื่อว่าสถานการณ์ของเอ่อวงการ motoring บ้านเรานะครับอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเห็นเอ่อตัวเลขหลายอย่างที่สะท้อนของการเติบโตในทิศทางที่ดีก็หวังว่างาน Bangkok Auto Salon เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเราเนี่ยให้ไป อ่าถึงจุดเป้าหมายที่เราวางแผนกันไว้นะครับเป็นการกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเอ่อให้เรากลับมาสนุกกับการที่เลือกรถอ่าแต่งรถแล้วก็อ่า ร่วมกลุ่มกันอีกครั้งนะครับ มันคือวัฒนธรรมของคนรักรถนะครับ เราอยากให้งานนี้เป็นเหมือนเอ่อ culture fest ของของของคนรักรถจริงๆครับก็อยากฝาก พี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผมครับ
อยากให้ให้ให้ท่านฝาก
ให้ให้ฝากฝากอะไรเกี่ยวกับงานนี้หน่อย
まあ、オートサロンについて、あの、まあ、最後に一言お願いしたいと思います。
あ、
はい。
あの今年できゅうかいめ ?きゅうtimes?
บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ เก้าแล้วที่
nine times?
ครับ
Yes.
ทำงานบางกอกออโต้ซาลอน
あの、続、えー続いてきて、あの、素晴らしいことだと思います。
เอ่อคิดว่างานนี้เป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากเลย
これからもますます発展して続いていくことを期待しています。
เออก็หวังว่างานนี้มันจะมีต่อไปเรื่อยๆค่ะ
Thank you.